กลับมาเจอกันที่หน้าสดอีก <laughs> แล้วนะคุณผู้ชมคะก็น่าจะชินได้แล้วเนาะกับหน้าสดน้ำเนี่ยนะคะสภาพหน้าก็อย่างที่เห็นบอกในทุก
คลิปนะคะก็เป็นคนที่มีรอยจุดด่างดำนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ลุคที่จะมาแต่งเนี่ยก็จะแบบเป็นลุคแบบโทนสีน้ำตาลสุภาพนะคะ แต่งหน้าไปทำงานนะคะ ด้วยเครื่องสำอางราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้แต่งลุคเนี้ยใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ขอลงด้วย primer ก่อนนะคะ อันนี้ใช้เป็นของคอลเลกชันนะคะ ซื้อมาตอนลดราคาด้วยนะคะ1แถม1เหลือประมาณตกอันละ100กว่าบาท เนาะ เป็นแบบ primer เนื้อซิลิโคนนะคะ ลง primer เสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันด้วยรองพื้นนะคะของเลฟลอนนะคะ น้ำใช้เป็นเบอร์ 370 นะคะสำหรับสาวๆผิวเข้ม เนาะ
รองพื้นเสร็จแล้วขอตามด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อปิดรอยคล้ำใต้ตานิดนึงนะคะเป็น
มี ใต้ตาค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ
ค่ะแล้วก็มาในส่วนของขั้นตอนสำคัญนะคะซึ่งหลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จนะคะคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะเราก็จะมาเซตรองพื้นเราด้วยแป้งนะคะซึ่งแป้งวันนี้ที่น้ำหยิบมาใช้ก็จะเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ เป็นแป้งเจ้านางนั่นเองนะคะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยที่แบบตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆนะคะซึ่งน้ำเองเนี่ยใช้เป็นเบอร์3นะคะซึ่งเป็นเบอร์เข้มนะคะเขาเคลมว่าเป็นเบอร์3สำหรับสาวผิวเข้มเนาะ มีกล่องเขาเขียนไว้ที่ข้างกล่องสำหรับสาวผิวเข้มเลยสีแป้งเนี่ยค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวนะคะเป็นออกโทนเหลืองๆนะคะเหมาะสำหรับผิวเอเชียแบบเราเลย
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้น้ำก็จะมาลองแป้งตัวนี้ให้ดูนะคะว่าผิวแบบเรานะผิวเข้มอย่างน้ำนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะ
ค่ะซึ่งน้ำเนี่ยได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละพอได้ลองใช้เนี่ยรู้สึกแบบว่า คือนางโอเคมากเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะปกปิดได้ในระดับหนึ่งต้องบอกว่าปกปิด
ปกปิดได้ในระดับหนึ่งคือไม่ได้สามารถที่แบบคือน้ำเป็นคนที่มีรอยดำจากสิวค่อนข้างเยอะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นที่จะแบบมาปิดรอยดำจากสิวน้ำเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้น้ำต้องใช้คู่กับรองพื้น
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่าความคุมมันแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อของนางเนี่ยเลิศมากจริงๆนะคะวันนี้ก็จะยังเห็นว่าน้ำยังมีรอยดำๆจากสิวบางๆอยู่นะคะก็จะมาใช้แป้งตัวนี้นะคะในการลงนั่นเองนะถามว่าชอบไหม
ชอบนะเพราะว่าใช้แล้วด้วยความที่แป้งมันเป็นโทนเหลืองมันทำให้ทาแล้วเราแบบรู้สึกไม่เทานึกออกไหมเพราะว่าเวลาที่เราทาแป้งที่มันแบบคนละ undertone กับเราเนี่ยมันจะออกไปเทาๆนิดนึงแต่ว่าสีแป้งอันนี้เขาทำมาค่อนข้างแบบโอเค
เบอร์3นะจ๊ะที่น้ำใช้อันนี้นะคะน้ำใช้พับนะคะเขาจะเป็นแป้ง two way นะอันนี้คือจะใช้ได้ทั้งสองแบบเลยคือเป็นแบบว่าแบบแห้งนะคะคือใช้พับจุ่มปกติหรือว่าจะใช้ชุบน้ำก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้น้ำจะใช้แบบแห้งแล้วกันเนาะเพราะว่าเราลองพื้นมาแล้วใครที่ไม่ได้ลองรองพื้นอาจจะลองเป็นแบบจุ่มน้ำลองดูก็ได้เนาะอันนั้นก็แน่นเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือหลังจากที่น้ำลงแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เนาะก็จะเห็นว่าค่อนข้างปกปิดนะคะ เพราะเมื่อกี้ก็ยังเห็นรอยดำจากสิวนิดนึงเนาะอันนี้ก็คือหลังจากที่ลงแป้งมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ก็ความเนียนก็โอเคอยู่นะ หน้าก็ดูแบบเนียนกริบเลยอะไรเลยนะคะแทบจะไม่มีรอยสิวแล้วนะคะสาวๆคนไหนเองนะคะ ที่กำลังแบบมองหาแป้งอยู่แล้วกันเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ แป้งเจ้านางตัวนี้เนาะเพราะว่าเขามีสำหรับสาวผิวเข้มผิวแทนด้วยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่399 บาทใครที่แบบกำลังแบบอยากได้แป้งใหม่อยากลองแป้งใหม่ก็ลองไปซื้อไปตามดูแล้วกันเนาะราคาไม่แพงด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อดีกว่าแล้วกันเนาะ ไปเลยค่ะ มาต่อกันด้วยงานคิ้วกันเลยนะคะ เดี๋ยว ขอเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ palette นี้นะคะเป็นโทนสีน้ำตาลนะเป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ก็จะมาลงเป็นสี
นี้นะคะ นี่ เป็นน้ำตาลแบบ ไม่ทองอะ น้ำตาลทองทองนะคะ คือแบบถ้าเป็นน้ำตาลโทนนี้เราทายังไงก็รอดนะ เขียนอายแชโดว์เสร็จแล้วขอเขียน inner liner แป๊บหนึ่งนะคะ
จากนั้นนะคะดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ดัดขนตาเรียบร้อยก็ตามด้วยขนตาปลอมเลยนะคะ ตาเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปน้ำก็จะมา contour นะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะเป็น NYX นะคะ เบอร์สีเข้มมากนะคะ ก็จะมา contour หน้านะคะ
หน้าเราแบบมีอะไร มีกรอบ ก็ชอบพูดคำว่ามีอะไรจังเลย <laughs> นะคะ ลงเข้าไป
แล้วก็สันจมูกนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะหลังจากที่ contour หน้าเสร็จแล้วนะคะ ขอเติมแก้มเบาๆนะคะ ด้วยเป็นสีแบบประมาณนี้ค่ะ เป็นสีแบบ ส้มๆ
อีกน้ำตาลน้ำตาลเนอะเขาเรียกสีอะไรนิดนึงนะคะ แตะเบาๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดของเรานะคะ งานปากนั่นเองมากับลิปสติกสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 03 นะคะของfor you two นะคะ สีน้ำตาลสุภาพ
เอาละค่ะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำขอไปทำผมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะ พร้อมที่จะไปทำงานแล้วนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ที่แต่งตามกันได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อยทุกชิ้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำขอไป เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ไปขอไปทำผมนิดนึงแล้วกันเนาะสภาพนี้คงจะไปทำงานไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันแป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำก็ไปทำผมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมที่จะออกไปทำงานแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหานะคะลุคแต่งหน้าสำหรับไปทำงานนะคะ เป็นลุคสุภาพนะคะ หรือว่าจะไปออกงานก็ได้นะลุคนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีน้ำตาลที่แต่งได้ง่าย ๆ แล้วก็ที่สำคัญใช้เครื่องสำอางราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้ว
ก็เราจะมา Howto หรือว่ามาทำ review อะไรให้ดูอีกนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันด้วยลุคนี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย